ก็ย่างพวกนี้ก่อนครับ ย่างหรือว่าจี่นะครับ กะปิด้วยครับโอ๊ย ปิติดนิดนึง เอาไว้ใส่ลาบนะครับเรากำลังจะทำลาบ หมี่หมูนะครับ คั่วไฟอ่อนๆนะครับ คั่ว ข่ากับตะไคร้ก่อนนะครับอันนี้ซอยมาเรียบร้อยแล้วครับไฟอ่อนๆครับ วันนี้ไกด์ล้านนาเราทำเมนูที่ใช้ เครื่องเยอะนะครับวิธีขั้นตอนการเตรียมเยอะครับ คลิปนี้นี่ดูกันนานๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำพริกลาบก่อนครับใส่เกลือเข้าไปก่อนครับแล้วก็อันนี้เป็น ลูกผักชี มะแขวนนะครับแล้วก็ ขิงข่าข่ากับตะไคร้ครับไม่มีขิงนะครับ
มีแหลบ
ที่เราคั่วไว้แล้วก็มาแหลกด้วยครับผม
มาแหลบแหลบ มาแหลบ
มาแหลบนะครับผมก็คือมันมาแหลบ คั่วครับ มี ข่าตะไคร้นะครับผม แล้วก็ลูกผักชีคั่วมะแหลบแล้วก็มะแขวนครับ โขลกครับ ครับจากนั้นเราก็จะใส่พริกแห้งเข้าไปครับ พริกแห้งที่เราย่างมา เรียบร้อยนะครับ เคล็ดลับในการย่างพริกแห้งนะครับตอนย่างก็พยายามเขาเรียกอะไรใส่ไปใส่มานะครับ ให้พริกแห้งกรอบนะครับถ้าเกิดเราทำอย่างนี้พริกแห้งจะกรอบเลยครับดังกรอบเลยครับ เอาไปเจียวนะครับ ก็จะเป็นตะไคร้ครับแล้วก็ หอมแดงนะครับแล้วก็อันนี้ก็ กระเทียมนะครับหรือว่าหอมขาว ตัวที่เราเอาไปเจียวก็โขลกด้วยนะครับ เมล็ดไม้นะครับหรือว่าลิ้นฟ้าครับ คือสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เราจะมากินกับลาบ จริงแล้วกินกับลาบกินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้นะครับก็ได้ เป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่งครับ แก้โรคกระเพาะแก้บิดแก้ปวดท้องอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องในนะครับผมที่เราจะทำลาบหมี่หมูนะครับ ก็จะมีไส้อ่อนไส้ตันหนังหมูตับนะครับ หัวใจปอด แล้วก็อันนี้เนื้อแดง แล้วก็นี่ครับเป็นเลือดหมูนะครับ สำหรับหนังหมูนี่เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งทำเป็นหมี่ไปด้วยนะครับ ไปคั่วเป็นหมี่ด้วยนี่ครับก็จะเป็น เครื่องในนะครับ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องในไปต้มกันก่อนครับ ครับตอนนี้เราก็ต้มน้ำนะครับ เพื่อที่จะต้มเครื่องในก่อนครับ น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้เข้าไปครับ แล้วก็ใส่เครื่องในที่เราต้องการนะครับ จะต้มนะครับใส่ลงไปครับ ก็จะมี ทริคนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาเราต้มเครื่องในนี่อย่าไปคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาวครับ แล้วก็ น้ำต้มเครื่องในนี่เราก็จะใช้ตอนทำ ลาบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ใส่ไว้แล้วก็อย่างนี้ครับ อย่าคนครับ ครับสำหรับลาบหมี่หมูนี้เราก็จะทำกากหมูด้วยนะครับผม แล้วก็ เคล็ดลับนิดนึงตอนที่เราจะทำกากหมูนี่คือเราจะใช้น้ำมันเย็นนะครับ ก็คือไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะครับ ใส่ น้ำมันลงไปครับ แล้วก็ ใส่หนังหมูนะครับ ลงไปคั่วครับ ครับสำหรับเครื่องในที่เราต้มไว้นะครับ เราก็เอาตับขึ้นมาก่อนครับ เพราะว่าตับนี้สุกง่ายที่สุดนะครับ ที่เหลือเราก็ อาจจะต้มต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็ หนังหมูหรือกากหมูที่เราจะทำกากหมูเนี่ยนะครับ ก็ คั่วให้เหลืองสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ แต่ว่า อันนี้เราจะคั่ว2รอบนะครับ ให้ได้รอบแรกก่อน ครับผม แล้วก็เอามันออกไปครับ ถ้าเกิดมีอยู่ก็ หั่นทิ้งไป แล้วก็สับครับ ด้วยหอมแดงครับ อันนี้เราเจียวหอมแดงอยู่ครับ แล้วก็เจียวกระเทียมครับ ตะไคร้ครับ อันนี้คือเป็นตะไคร้ซอยนะครับ ก็เจียวให้เหลืองเลยนะครับ เหลืองเป็นสีทองเลย ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ค่อยๆใส่ ใส่เลือดนะครับเป็นลาบนะครับที่เราใส่เลือดเข้าไปนะครับเลือดหมูเข้าไปครับ ก็สับให้เข้ากันอย่างนี้ครับ หมูครับ ซึ่งเราต้มมาแล้วนะครับ เวลาไปตลาดนะครับถ้าเราเกิดเราจะทำลาบเนี่ยนะครับก็บอกแม่ค้าว่า ซื้อพวกเครื่องทำลาบนะซื้อเนื้อทำลาบนะครับเนื้อหมูเขาก็จะเตรียมให้พวกนี้ครับเป็นหนังหมูเป็น ไส้อ่อนไส้ตันนะครับตับ หัวใจอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเตรียมให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็เลือดหมูด้วยครับ นี่เราก็ซอยเครื่องในครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นไส้ อ่อนนะครับนี่ครับไส้อ่อน ซอยมีไส้ตันไส้อ่อนตับนะครับหนังหมู หัวใจครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ ลาบหมี่หมูครับ นอกจากเนื้อหมูที่ทำลาบแล้วก็จะมีเครื่องในพวกนี้ครับ หนังหมูนี่บางส่วนเราเอาไปซอยแล้วก็ คั่วนะครับ ทำเป็นกากหมูนะครับทำกากหมูนี่ก็คั่วสักหลายรอบหน่อยนะครับคั่วแล้วก็พักไว้แล้วก็ไปคั่วนะครับ จนหนังฟูนะครับผมเป็นประมาณ2รอบครับ ฟูจนคล้ายๆจะเป็นแคบหมูแล้วนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น เครื่องปรุงหรือว่าส่วนประกอบของ ลาบหมี่หมูนะครับซึ่งเราใช้เวลาเตรียมนะครับ มาได้พักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาบนะครับก็คือเป็นเนื้อหมูนะครับอันนี้เราสับ กับผสมกับเลือดหมูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น เครื่องในนะครับจะเป็นไส้ตันไส้อ่อนตับหัวใจนะครับผมแล้วก็หนังหมูอันนี้ต้มนะครับแล้วเราก็หั่นเตรียมไว้นะครับต่อมาคือเป็นพริกลาบนะครับ พริกลาบซึ่งส่วนประกอบแล้วก็หลายๆอย่างเราเอาไปย่างแล้วก็ไปคั่วนะครับแล้วก็มาตำ นะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นส่วนประกอบของส่วนประกอบที่เราเรียกว่าหมี่นะครับก็จะเป็น กระเทียมนะครับกระเทียมเจียว หอมแดงเจียวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหนังหมูหนังหมูนี่ต้องเจียว2รอบนะครับถึงจะได้เป็นหนังหมูแบบนี้นะครับ เจียวรอบแรกแล้วก็พักไว้แล้วก็มาเจียวอีกรอบนึงถึงจะได้เป็นหนังหมูที่เป็นอย่างนี้ครับ คล้ายๆแคบหมูนะครับ ก็จะกรอบๆอร่อยครับ อร่อยครับ อีกอย่างหนึ่งคือตะไคร้นะครับ ตะไคร้ซอยแล้วก็เจียวทั้งหมดนี้ซอยก่อนแล้วก็เจียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผัก นะครับก็ตรงนี้จะเป็น ผักไผ่นะครับนี่ครับใบเป็นอย่างนี้ครับ นะครับไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกอะไรแต่ภาษาเหนือเขาเรียกผักไผ่นะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีซอยครับ เสร็จเราเตรียมของเรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็จะไป เราเรียกว่าขั้นตอนการคนลาบนะครับเราก็จะไปคนลาบครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปคนลาบกันครับ กินกับน้ำพริกแล้วเนี่ยก็บางทีเขาเอาไปผัดนะครับไปผัดกับ กุ้งผัดกับอะไรพวกนี้นะครับหมูเป็นผัดได้ครับรสชาติก็จะออกขมๆนิดนึงนะครับ ธรรมดาครับหวานเป็นลมขมเป็นยาก็คือจะมีสรรพคุณทาง รักษาโรคด้วยนะครับรักษาโรค ตอนนี้เราก็ หลังจากที่เรา ย่างไฟเรียบร้อยนะครับตอนย่างคือต้องให้เป็นพองๆมีอย่างนี้มีเปลือกมันออกนะครับเราจะวัตถุประสงค์คือเราจะลอกเปลือกมันออกนะครับ นี่ครับ เมล็ดไม้หรือว่าลิ้นฟ้าครับ กินได้ทั้งฝักทั้งดอกนะครับอันนี้ผมให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นดอก เอาไปย่างก่อนนะครับอันนี้อาจจะย่างนานไปนิดนะครับแต่ว่ายังกินได้อยู่ครับ
มันคือลาบ
ก็หั่นครับหั่นเป็นชิ้นนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึง ครับเราก็จะเริ่มคนลาบนะครับผมขั้นตอนการคนลาบก็เนี่ยครับเตรียมภาชนะไว้นะครับแล้วก็มีน้ำซุปอันนี้เป็นน้ำซุปที่เรา ต้มเครื่องในไว้นะครับแล้วก็เอาหมู
คนหมดเลยเนาะ
เอาลาบนะครับที่เราสับไว้กับ เลือดนะครับ ใส่ไปหมดเลยครับ เตรียม อ่างหรือว่ากระมังหรือว่าชามใหญ่ๆไว้นะครับ ใส่ เนื้อสัตว์นะครับ หรือว่าเครื่องในที่เรา หั่นไว้นะครับ ลงไปแล้วก็ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วลาบหมี่หมูเนี่ยเขามี2แบบก็คือกินแบบดิบแบบเนี้ยนะครับก็คือคนลาบนะครับอันนี้คือเป็นเราก็ใส่พริกลาบที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราตำไว้ เอาน้ำซุปใส่เข้าไปครับ ย้อนกลับไปที่วิธีการกินก็คือมีแบบสุกกับแบบดิบนะครับกินดิบก็กินอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผสมน้ำซุปเข้าไปผสมพริกลาบเข้าไปนะครับก็ กินได้เลยแบบดิบ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากกินอย่างสุกนะครับก็จะ เอาไปคั่ว นะครับก็จะได้เป็นลาบคั่วสุก นะครับลาบหมี่หมูแบบสุกนะครับ อันนี้เราก็ผสมน้ำ ซุปนะครับ น้ำซุปเครื่องในนะครับที่เราต้มไว้กับพริกลาบ พริกลาบนั่นก็เราตำไว้เรียบร้อยนะครับเครื่องพริกลาบก็ ประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับ มีทั้งแบบคั่วแบบย่างนะครับ ส่วนผสม นี่ครับ ก็ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการ คนลาบนะครับขั้นตอนการคนลาบ นะครับก็ ใส่พริกลาบเข้าไปนะครับ น้ำพริกลาบซึ่งเราผสมกับ น้ำพริกลาบก็คือพริกลาบกับน้ำซุปนะครับ คนเข้าไปในเนื้อหมู เนื้อลาบนะครับเนื้อหมูหรือว่าลาบที่เราสับไว้กับเลือดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเขา กินได้สองแบบก็คือแบบดิบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบสุกครับ แบบสุกก็คือ หลังจากคนเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปคั่วครับ นี่ครับขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการคนลาบนะครับแล้วก็ตักน้ำซุปใส่เข้าไปครับ ย้ำอีกทีนะครับนี่คือเมนู ลาบหมี่หมูครับ ตอนนี้เราก็คนลาบไปแล้วนะครับก็ให้มันเข้ากันนะครับกับ พริกลาบนะครับรอพริกลาบผสมน้ำซุป แล้วก็คนกับเนื้อลาบแล้วก็เครื่องในที่ต้มแล้วก็ตอนนี้เราใส่ หมี่นะครับนี่คือขั้นตอนการใส่หมี่ก็ผมย้ำอีกทีคือประกอบด้วยหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้เจียว นี่คือตะไคร้นะครับ น่ากินทีเดียวครับ ก็คนครับ อันนี้จริงๆเนี่ย สำหรับ ชาวบ้านจริงๆหลายคนคือเขากินแล้วนะครับตอนนี้คือกินแบบดิบเนี่ยครับคือลาบหมี่ หมูนะครับ ก็จ้วงกันแล้วครับทำไปก็จ้วงกันไป คุยกันไปนะครับผม ส่วนใหญ่ลาบเนี่ยก็จะเป็น หนุ่มๆนะครับผู้ชายทำ นะครับก็ตำพริกลาบไปสับหมูไปนะครับ ก็ทำไปกินไปแล้วก็ กึ่มๆจิบๆกันไปครับ ได้บรรยากาศของ การทำลาบครับลาบนี่ก็เป็นอาหารมงคลนะครับชื่อก็บอกไปแล้วว่าลาบนะครับมีโชคลาภ ใส่ กากหมูนะครับหรือว่าหนังหมูเจียวนะครับ อันนี้เป็นผักซึ่งก็คือประกอบด้วยใบไผ่นะครับ ต้นหอมผักชีซอยครับ ครับนี่ก็เป็นลาบหมี่หมูแบบดิบเลยนะครับนี่คือยังอยู่ในอ่างที่เราคนเลยครับเนี่ยครับก็ ให้ดูใกล้ๆนี่นะครับเนื้อหมูยังดิบๆอยู่นะครับแล้วก็มีเครื่องในที่แต่ว่าเครื่องในนี่คือต้มแล้วสุกเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราตักใส่จานครับ สำหรับ อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากินกันแล้วนะครับแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ จ้วงกันแล้วครับแบบนี้ เป็นอาหาร รับแขกอาหารมงคลนะครับเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลาบ โชคลาภนะครับทำอาหารรับแขกก็นี่ครับ ลาบหมี่หมูครับผม นี่ครับเป็นเมนู อาหารเหนืออีกหนึ่งเมนูครับ
เครื่องเคียง
ครับตอนนี้เราก็จะคั่วลาบหมี่หมูนะครับตอนนี้เรามีเวอร์ชั่นแบบดิบนะครับนี่คือยังดิบอยู่นะครับแล้วเราก็จะคั่วให้สุกครับ ก็ตั้งหม้อตั้งกระทะแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำซุป น้ำซุปของเรานี่คือน้ำซุปแบบ ต้มเครื่องในนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ก็คั่วให้สุกนะครับคั่วก็คือคั่วกับน้ำซุปครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลาบหมี่หมู แบบสุกนะครับอันนี้คือผมไป คั่วมาเรียบร้อยนะครับวิธีการคั่วก็ ใช้น้ำซุปครับ น้ำซุปเข้าไปคั่วแล้วก็ เราก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใช้น้ำซุปใส่น้ำซุปเข้าไปแล้วก็เอาลาบหมี่หมูแบบดิบ ลงไปคั่วครับ ก็จะได้แบบสุกแบบนี้ครับหน้าตาน่าทานมากแล้วก็นี่ครับผักเครื่องเคียงนี่ผมเตรียมไว้เยอะเลย ชิมครับขั้นตอนสำคัญ ก็ผมขอเป็น เอาแตงกวาอันนี้จ้วงเลยนะครับ ของไม่ work เดี๋ยวนะครับแบบนี้เลยได้เครื่องในหน่อย นี่ครับลาบหมี่หมูครับ ขออีกที อร่อยครับ นี่ครับลาบหมี่หมู แบบสุกครับอร่อยมากครับ